อ่าสาวๆ เพื่อนสมาชิกคะ ใครที่มี Shopee มี Lazada เขาจะมี feed ตรงเนี้ยเบลว่ามาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเคยบอกอยู่พักหนึ่งก็ยังเห็น feed ก็คือการโพสต์เหมือนโพสต์เพจอย่างเงี้ยค่ะ เห็นอยู่พักหนึ่งตอนนี้ไม่โพสต์แล้ว ไม่ใช่แค่ feed ใน YouTube นะ ในเพจก็ไม่ค่อยโพสต์นะคะ นี่แหละการมีแม่ทีมเหมือนมีคนมาสั่งงานเราอีกทีนึงอ่ะ เพราะว่าเราชินกับการถูกสั่งให้ทำนะคะ การที่แบบว่าเราเรียนรู้ด้วยตัวเองมันก็เลยค่อนข้างยากนิดนึง ต้องค่อยๆนะคะ เบลจะอธิบายให้ฟังว่ามันสำคัญยังไง เพจเนี่ยสำคัญอยู่แล้ว เคยบอกแล้วนะคะ แต่ feed ตัวเนี้ยสำคัญยังไงนะคะ feed ก็คือตัวกดไลค์เนี่ยมาถึงตรงนี้ตัวที่สองนะคะ feed ก็คือแบบว่าคนเราอะค่ะ บางทีเขาอะอารมณ์อยากช้อปปิ้งแต่ไม่รู้จะซื้ออะไร เขาก็จะมาเลื่อนดูที่ feed นะคะ เหมือนหน้าหน้าเฟซหน้าหน้าเฟซเราอะสาธารณะอย่างเงี้ย ร้านค้าต่างๆนะคะ เขาก็จะโพสต์นู่นโพสต์นี่ สะดุดภาพเราเขาก็จะจิ้มดูสามารถเพิ่มการมองเห็นนะคะ สามารถเพิ่มการมองเห็นสินค้าตัวนั้นได้ด้วย อ่ะ เบลบวกเข้าไปปุ๊บ เบลโพสต์ไปแล้วโพสต์หนึ่งเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวหาโพสต์ก่อนโพสต์ตัวไหนดี โพสต์ตัวไหนดี อ่ะ โพสต์ตัวนี้แล้วกันนะคะ กดต่อไปตัวนี้ค่ะ เขาให้แท็กสินค้าที่ร้านเรา แท็กสินค้าที่ร้าน เดี๋ยวเบลแท็ก คอลฟิลนะคะ จริงๆแล้วเบลคิดว่ามัน มันไม่ได้ตัน แต่ว่าเราด้วยความมีวินัยของเราอะค่ะ มันยัง มันยังไม่ถึงขั้นที่เราจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเริ่ม ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆฝึกวินัยของตัวเอง เดี๋ยวเบลหาคอลฟิลก่อน อ่ะ คอลฟิล เนี่ยค่ะ รูปเขาจะแท็กสินค้านะคะ แล้วก็เราสามารถพิมพ์ข้อความได้ ดีท็อก เหมือนกันโพสต์หน้าเฟซอะค่ะ ให้คนอื่นเขาเห็นว่าเออ นี่ร้านเราอยู่นี่นะ ถ้าเราเปิดร้านแต่เราไม่โฆษณาเลย ไม่แบบว่าไม่ให้ ไม่ การโฆษณามีหลายรูปแบบ คือรูปแบบที่เราลงมือทำด้วยตัวเองกับรูปแบบที่เราใช้เงินนะคะ ต่อไปเพิ่มแฮชแท็ก คอลฟิล เราจะพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ เบลพิมพ์แค่เป็นตัวอย่างแล้วก็โพสต์ จริงๆเบลโพสต์ไปแล้วอย่างหนึ่ง เนี่ยค่ะ รูปกับสินค้า การมองเห็นที่ร้านค้าเราอ่ะจะเยอะขึ้น เหมือนที่เรามองเห็นร้านคนอื่น ดูแล้ว จากที่เราไม่คิดไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเห็นเออน่าซื้อคิดได้นึกขึ้นได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมว่าถ้าเราจะขายสินค้าจริงๆแล้วไม่ใช่แบบว่าจะเป็นสินค้ากิฟฟารีนหรือขายตรงอย่างเดียว คนเราถ้าเราเป็นแม่ค้าค่ะ เราต้องดำเนินการหรือลงมือทำอะไรสักอย่างนะคะ เปิดร้านแล้วอยู่เฉยๆเชื่อเถอะว่ามันไม่มีทางที่จะเจริญเติบโต ไม่มีทางที่จะเติบโตธุรกิจเติบโต ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนก็ตามนะคะ จะขายอาหารเสริม ขายเสื้อผ้านะคะ หรือว่าขายอาหารเนี่ย ขายอาหารสด อาหารแห้ง อาหารที่รับประทานเข้าไปเนี่ย อย่าลืมว่ายุคนี้เป็นยุคการแข่งขันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราทำแล้วมีคนอื่นทำตามนะคะ อันนั้น อันนั้นเขาเรียกว่าเราคิดน้อยไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือสามารถเรียนรู้และทำตามกันได้ง่าย เราจึงต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะมาห้ามไม่ให้เขาขายเหมือนเราเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องพัฒนาเหนือเขาขึ้นไปถึงจะอยู่ได้นะคะในยุคนี้